เป็นเรื่องประมวลจริยธรรมพนักงานท้องถิ่นเนาะ คือเรื่องนี้มันจะออกมาใหม่ ซึ่งเมื่อประมาณปี 65 เนี่ย น้องลองดู เขาเพิ่งเริ่มประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ปี 2565 ก็คือวันที่ 20 มกราเนาะ เมื่อครั้งที่แล้วที่เราสอบปี 64 มันก็จะไม่มีกฎหมายตัวนี้ออกมา พอมันเริ่มมีกฎหมายตัวนี้ปุ๊บ ฉะนั้นทำไงล่ะ ก็ต้องสอบสิครับ เขาก็เพิ่มมาในหลักสูตรเนาะ เรื่องวันที่เหมือนเดิมนะ พี่ก็ไม่ได้เน้นอะไรมาก ถ้าเกิดจำได้ก็จำ จำไม่ได้ก็คิดว่าไม่น่าออกสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องนี้มีเอกสารแค่ 3 หน้านะฮะ ตัวเต็มนะ 3 หน้า พี่ย่อมาก็เหลือหน้ากว่าๆ ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าออกอะไรก็จำไว้ก็ได้เนาะ ประกาศ 20 มกราคม 2565 บังคับใช้ 21 มกราคม 2565 ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องถัดไปก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กฎหมายตัวนี้ชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่ว่าเป็นประมวลจริยธรรมพนักงานส่วนท้องถิ่น ฉะนั้นกฎหมายที่เกี่ยวข้องแน่นอนล่ะ คือนี่ครับตัวเด็ดเลยครับ มาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ พรบตัวนี้เคยออกกพ.พี่จะอธิบายแผนภาพหน้านี้หน้าเดียวเลยนะ ที่เป็นการรีแคปสั้นๆเนาะ ก็คือเรื่องพรบมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย มันคือนี่ครับ มันจะใช้เป็นหลักเกณฑ์ขั้นต่ำในการจัดทำประมวล โอเคปะน้องลองดูสีฟ้าเนาะ ซึ่งมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย มันจะมีทั้งหมด 7 ข้อ น้องจำเลข 7 นี้ไว้ดีๆนะ มาตรฐานทางจริยธรรมมี 7 ข้อ โอเค แล้วหน่วยงานที่ดึงมาตรฐานทางจริยธรรมไปเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์ในการจัดทำประมวลนะครับ ก็คือกมจ.กมจ.เนี่ยเป็นคณะบุคคลเหมือนกัน คณะบุคคลที่คอยนำมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยนะครับ มากำหนดหลักเกณฑ์ว่าเฮ้ย เป็นระเบียบคู่มือแนวทางปฏิบัติ แล้วก็ส่งต่อให้คนที่มีหน้าที่จัดทำประมวล โอเคปะคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับใครไม่รู้จดไว้นะครับ นี่ครับกมจ.คือคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม อันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องคณะกรรมการกลางนี่แหละ เป็นคนที่คอยควบคุมดูแลตัวมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับ แต่ไม่ได้เป็นคนที่จัดทำประมวลนะดูดีๆนะ คนนี้มันจะกำหนดระเบียบใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ผู้ที่มีหน้าที่จัดทำประมวล ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่จัดทำประมวลมีเยอะมาก แล้วแต่ว่าจะจัดทำไปเพื่อใคร เช่นพนักงานท้องถิ่นก็จะมีคนหนึ่งละทำขึ้นมาใช่ป่ะ จะมีคณะกรรมการหนึ่งทำเพื่อสำหรับท้องถิ่น ทำเพื่อท้องถิ่น ถ้าเกิดเป็นกระทรวงนี้สมมติกระทรวงนี้ก็จะมีอีกคณะกรรมการหนึ่งจัดทำเพื่อกระทรวงนี้ แล้วก็จะมีอีกคณะกรรมการหนึ่งจัดทำเพื่อรัฐวิสาหกิจ จะมีอีกคณะกรรมการหนึ่งจัดทำขึ้นเพื่อตำรวจ เห็นไหมครับกมจ.เนี่ยก็จะเป็นคนใหญ่ที่คอยดูแลผู้มีหน้าที่จัดทำประมวลต่างๆเนี่ย แล้วเขาก็จะจัดทำประมวลสำหรับใคร แสดงว่าอย่างเงี้ย ประมวลจริยธรรมของแต่ละที่ก็จะมี เนื้อหาที่ไม่เหมือนกันถูกไหม จำดีๆนะเนื้อหามันจะไม่เหมือนกันของแต่ละที่สมมุติว่าประมวลของรัฐวิสาหกิจก็จะไม่เท่ากับประมวลของพนักงานท้องถิ่น ก็ไม่เท่ากับประมวลของพนักงานของกรมที่ดินอะไรอย่างเงี้ย โอเคปะเพราะว่าเขาจะใช้ประมวลคนละชุดกัน อ่ะโดยพรบเนี้ยเขาบอกว่า กมจ.เนี่ย เป็นคนทำหลักเกณฑ์มาใช่ปะส่งให้คนทำประมวลแล้ว วันนี้เราจะไปเรียนเจาะที่ท้องถิ่นอย่างเดียวนะครับก็คือ ประมวลสำหรับพนักงานท้องถิ่นเนี่ยมันมีอะไรแล้วก็ใครเป็นผู้จัดทำประมวล เจาะอยู่เรื่องเดียวเลยนะครับ เรื่องอื่นไม่สนใจ เนาะโอเคปะทำให้มันเกิดประมวลตัวนี้ขึ้นมานะครับประมวลจริยธรรม สำหรับพนักงานส่วนท้องถิ่น โอเค ทีนี้เรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องตัวอื่นๆเนาะก็รัฐธรรมนูญนี่แหละ รัฐธรรมนูญก็บอกว่าให้จัดทำมาตรฐานทางจริยธรรมขึ้นมาเนาะปี60แล้วก็62ก็จะเกิดมาตรฐานทางจริยธรรมทีนี้เขาก็ส่งไปให้กมจ.เป็นคนกำหนดหลักเกณฑ์ใช่ไหมแล้วก็ส่งไปให้พวก หน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกฎหมายรองๆที่เกี่ยวข้องก็คือ ระเบียบบริหารงานบุคคลเนาะ คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมเนาะเป็นระเบียบอันนี้กฎหมายย่อยๆแล้วก็กระบวนการรักษาจริยธรรมของหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐก็คือตัวหลักๆเนี่ยพี่ว่าที่เน้นน่าจะออกสอบก็คือตัวนี้นะครับเกี่ยวข้องกับพรบมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างน้อยจำอะไรไม่ได้จำตัวที่2ไว้ให้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกันเขาจะให้คำนิยามก่อนว่า พนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับใครบ้าง นิยามของคำว่าพนักงานส่วนท้องถิ่น เขาจะหมายถึง อบจ.อบต.นะครับ ท้องถิ่นเนี่ยมันมี5ตัวถูกไหมมันก็จะมีอบจ.อบต.เทศบาลใช่ไหมครับแล้วก็กทม.กับพัทยานะครับ กฎหมายตัวนี้ตรงนี้น่าออกเหมือนกันนะคำนิยามนะครับถ้าเกิดเขาเขียนคำว่าพนักงานส่วนท้องถิ่นเขาจะพูดทุกหมายถึงทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างแต่ไม่รวมถึงกทม.โอเคปะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการอบจ.หรือพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลพนักงานเมืองพัทยา นะครับ รวมถึงพนักงานจ้างลูกจ้างนะครับ ทั้งหมดเลยแต่ ไม่รวมกทมนะครับ ดอกจันไว้ ถ้าเกิดว่าข้อสอบมันเล่นออกมานะครับ น้องหาเลยอันไหนที่เป็นกทมตัดทิ้ง หมายความว่าพนักงานของกทมเนี่ยไม่จำเป็นต้อง ปฏิบัติตามกฎหมายตัวนี้ ซึ่งเขาก็คงมีประมวลจริยธรรมของเขาเองถูกไหมคงไม่เกี่ยวข้องกับ ตัวที่จะเอามาใช้สอบท้องถิ่นเนาะ เคลียร์เนาะ ถัดไปนะครับ นิยามเหมือนเดิม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็หมายความว่าอบจ.อบต.นะครับ เทศบาลเมืองพัทยา แต่ไม่รวมถึงกทม.อีกแล้ว ดอกจันไว้ อันนี้ก็น่าเล่นข้อสอบนะครับ คณะกรรมการก็เหมือนกัน คณะกรรมการเนี่ยมีเยอะมาก แต่เวลาเราทำข้อสอบเนี่ยให้เราโฟกัสไปที่เฮ้ยมันเป็นกทมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นกทมนะครับ ก็จะไม่ใช่ พวกคณะกรรมการของกทม ไม่นับรวมเนาะ ดูมันมีอะไรบ้าง 1 คือ ส่วนท้องถิ่นนะครับ มาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ข้าราชการส่วนจังหวัดวงจังหวัด อันนี้พนักงานเทศบาล คณะกรรมการส่วนตำบล อันนี้ส่วนจังหวัดอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็พวกคณะกรรมการของ ระเบียบบริหารงานบุคคลใช่ไหมที่มันมีเยอะๆอ่ะแต่ว่าไม่รวมของกทมนี่ไง ไม่รวมของกทมไม่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้เหมือนกัน โอเคเนาะถึงเนื้อหาหลักแล้วจริยธรรม ที่ต้องพึงปฏิบัติ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเป็นประมวลจริยธรรมใช่ไหม ฉะนั้นมันก็ต้องมีจริยธรรมที่ต้องปฏิบัติน้องจำไอ้7ข้อนั้นได้ไหม7ข้อนี้ครับมาตรฐานทางจริยธรรม7ข้อนี้ โอเค เขาบอกว่าใช้เป็นหลักเกณฑ์ขั้นต่ำถูกปะ นี่ครับมันก็เลยมาโผล่อยู่ตรงนี้กลายเป็นจริยธรรมหลัก7ข้อ อันเนี้ยใครเรียนเรื่องกพ.มาแล้วนะพรบมาตรฐานทางจริยธรรมอันเนี้ยเหมือน เลยเหมือนกพ.เลยเป๊ะเลยครับ7ข้อใครท่องได้แล้วก็จำได้เนาะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นตัวหลักใช่ปะแล้วของท้องถิ่นน่ะ ประมวลน่ะมันต้องเข้มงวดกว่าตัวหลักเขาก็เลยบอกว่าเพิ่มไปอีก9ข้อ มีจริยธรรมทั่วไป9ข้อ เนาะอันนี้เพิ่มเข้ามา ฉะนั้นเวลาเราจำเลขนี้ครับ จริยธรรมที่ต้องปฏิบัติเนี่ยคือ7บวก9โอเคปะ7บวก9 7คือตัวหลัก9คือบททั่วไป เนาะ ทีนี้เทคนิคการจำนะครับน้องก้มลงดูชี้ได้เลยไฮไลท์ตามพี่นะ เทคนิคของพี่ก็คือเอาเรื่องจริยธรรมหลักก่อน ยึดมั่นในสถาบันนะครับ 2 ก็คือซื่อสัตย์ 3 คือกล้าตัดสินใจ 4 คือคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว 5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน 6 เป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ keyword คืออันนี้นะ 7 นะครับ รักษาภาพลักษณ์ของราชการ 7 ข้อนี้ พี่อยากให้น้องไฮไลท์แล้วก็ ดู keyword ที่เป็นของตัวเอง เวลาเราเจอในห้องสอบเราจะได้ ขีด keyword แล้วก็จำให้ได้นะครับ โอเคไหม มาดูตัวที่ เราต้องเน้นกันเนาะ9ข้อหลัง ข้อแรก ยึดมั่นธรรมาภิบาลและอุทิศตนเพื่อเป็นประโยชน์สุข แก่ประชาชน keyword คือคำว่าธรรมาภิบาลครับ ข้อที่ 2 ดูแล รักษา และใช้ทรัพย์สินของทางราชการเนาะ อย่างประหยัดคุ้มค่า keyword ก็คือคำว่ารักษาทรัพย์สินเนาะ ข้อที่ 3 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพเรียบร้อยและมีอัธยาศัยที่ดี เวลาประชาชนมาติดต่อไม่ใช่หน้าบึ้งใส่ผิดจริยธรรมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ข้อที่ 4 มุ่งบริการประชาชน และแก้ไขปัญหาด้วยความ เป็นธรรมรวดเร็วเสมอภาค แล้วก็เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ก็คือไม่ว่าจะรวยจะจนเข้ามาติดต่อเนี่ยเราต้องบริการให้เสมอกันเท่าเทียมกันนะครับ เคารพความเป็นมนุษย์ทุกคนเนาะ ข้อที่ 5 จัดทำบริการสาธารณะ เนาะคำนึงถึงคุณภาพชีวิตแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 6 ให้ข้อมูลข่าวสาร ตามข้อเท็จจริง แก่ประชาชนอันอยู่ในความรับผิดชอบในเขตของตน อย่างถูกต้องครบถ้วนและไม่บิดเบือน นะครับ ข้อที่ 7 ตัวข้าราชการลูกจ้างเองเนี่ยก็ต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้กับองค์กร ข้อที่ 8 ไม่กระทำ อันเป็นการขัดประโยชน์ ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับ แล้วก็ข้อที่ 9 ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมอย่างตรงไปตรงมา ไม่กระทำเลี่ยงไม่ใช่มาเหลี่ยมเลย จริยธรรมไม่ได้เขียนไว้ตรงๆ เราก็เลี่ยงไปไม่ได้นะครับ โอเคปะ อันนี้ 9 ข้อนะครับ keyword ก็ตามนี้ครับ ข้อที่ 1 ธรรมาภิบาล ข้อที่ 2 รักษาทรัพย์สิน ข้อที่ 3 สุภาพ ข้อที่ 4 บริการประชาชน ข้อที่ 5 บริการสาธารณะ ข้อที่ 6 ข้อมูลข่าวสารให้ตามความเป็นจริง ข้อที่ 7 พัฒนาตนเอง ข้อที่ 8 ไม่ขัดประโยชน์ ข้อที่ 9 ตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็พี่ย้ำเสมอว่าเวลาเราจำ keyword ไปเนี่ย ในห้องสอบจริงนะครับ มันจะให้แบบเต็มๆมาเนาะ เต็มๆมาสมมติข้อ 5 เนี่ยมันจะให้เต็มๆมา เราก็พยายามหา keyword ในข้อสอบเนาะอ๋อบริการสาธารณะเราก็นึกไปเลยอ๋อมันอยู่ในจริยธรรม ทั่วไปมันอยู่ในจริยธรรมทั่วไปนี่เองอะไรอย่างเงี้ย โอเคเนาะจุดสุดท้ายนะครับเขาบอกว่านอกจากจริยธรรมที่เขาพูดมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เวลาพนักงานส่วนท้องถิ่นไปปฏิบัติงานจริงนะครับ ต้องยึดถือปฏิบัติตามอะไรบ้าง 1ก็คือปฏิบัติตามกฎหมายก็คือพวก มาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยแหละ7+9นะครับ เนาะ7+9เนี่ยแหละปฏิบัติตามกฎหมายที่มันออกมาเป็นประมวลกฎหมายเนี่ยแหละ แล้วนอกเหนือจากปฏิบัติตามประมวลนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าก็ คุณทำอาชีพอะไรก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับอื่นที่กำหนดไว้โดยเฉพาะ แก่งานนั้นๆด้วยนะครับเป็นอันที่2เนาะไม่ใช่แค่ประมวลอย่างเดียว แล้วก็ข้อที่3สมมุติเราเป็นครูเราก็ต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพด้วย นะครับ นอกเหนือจาก ประมวลเนาะก็ต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณด้วย นะครับ โอเคเปล่าอย่างเราเป็นทนายก็ต้องปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพของทนายนะฮะ โอเคเปล่า อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญอาจจะออกได้ ถัดไปนะครับตัวนี้นะ ข้อสุดท้ายแล้ว อย่างที่พี่เกริ่นไว้เนาะกมจ.เนี่ยเป็นคนทำกำหนดหลักเกณฑ์ใช่ป่ะแล้วก็ส่งให้ผู้ที่มีหน้าที่จัดทำประมวล ทีนี้พี่ก็ค้างไว้ว่าเอ้ยผู้ที่มีหน้าที่จัดทำประมวลสำหรับ พนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยคือใครนี่ครับ ต้องจำให้ได้นะคณะกรรมการมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น เป็นคนทำ หน้าที่จัดทำประมวลตัวนี้อันนี้ดอกจันไว้เลย นอกจากจัดทำประมวลแล้วก็จะเป็นคน มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามประกาศนี้นะครับไม่ใช่มาออกมาปุ๊บกฎหมายใช้ได้แบบ 100% ใช่ป่ะบางทีมันก็เกิดปัญหาบ้างพอนำไปปฏิบัติใช้จริงเขาก็จะมาตีความว่าเอ้ยควรแก้ไหมแก้ตรงไหนดีแก้จุดไหนดีนะครับก็จะใช้คณะกรรมการตัวนี้แหละเป็นตัว ตีความนะครับ โอเคจุดแรกนะพี่ทวนอีกทีใครทำประมวลจุดที่2นะครับ ตรงนี้ครับ9ข้อกับ7เนี่ยหน้านี้ต้องจำแต่ว่าเวลาเราจำเราไม่ได้จำแบบโอ้ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองใช่ป่ะเราจำ keyword ไงเราก็ไปท่องเราก็ขีด keyword เอา เนาะไม่ยากครับ ก็ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะอาจจะไม่ออกก็ได้นะหน้าเนี้ย ก็มีแค่คำนิยามที่ยกเว้นกทมนี่แหละ ที่อาจจะออกได้ อ่ะเราไปดูโจทย์กันข้อที่1ข้อแรกเขาถามว่า เขาถามวันประกาศของกฎหมายตัวนี้ใช่ปะ ประกาศวันที่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเนื้อหามันน้อยมันไม่รู้จะถามยังไงพี่ก็เลยถามวันประกาศไปซะ นะข้อแรกตอบข้อที่1นะครับ จำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กฎหมายตัวนี้พี่เล่าให้ฟังเนาะว่ามันเกิดเมื่อปีที่แล้วปี65แล้วก็ ประกาศวันที่20แล้วก็บังคับใช้วันที่21ซึ่งข้อที่2เนี่ยเขาถามบังคับใช้ กฎหมายตัวนี้ก็คือวันที่21มกราคม2565นะครับ เนี่ยโดยทั่วไปกฎหมายก็จะบังคับใช้หลังวันประกาศ1วันข้อที่3บุคคลใดไม่ใช่พนักงานส่วนท้องถิ่น ข้อ1เขาบอกว่าข้าราชการอบจ.แน่นอนว่าใช่เราขีดคำว่าอบจ.ใช่เลย ข้อ2คือพนักงานเมืองพัทยาใช่ ข้อที่3ข้าราชการกทม.อันนี้ไม่ใช่ ข้อที่4พนักงานเทศบาลอันนี้ใช่ คำถามข้อนี้ถ้าเกิดว่าพี่เป็นผู้ออกข้อสอบแล้วพี่อยาก จะเล่นให้มันยากกว่านี้พี่ทำยังไงได้บ้างพี่ก็จะพลิกโจทย์อย่างนี้ครับสมมุติว่า ข้าราชการกทมมันไม่ได้ใช่ป่ะพี่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อตำแหน่ง เช่น ผู้อำนวยการ หน่วยการ เขต บางแค ยากขึ้นไหม ไม่ได้พูดตรงๆว่าเป็นข้าราชการอยู่ในกรุงเทพใช่ป่ะแต่เราก็ต้องรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าเฮ้ยเขตบางแคเนี่ยมันอยู่ในกรุงเทพเลย แล้วก็ไอ้ผู้อำนวยการเขตเนี่ย มันก็เป็นอะไรครับ เป็นข้าราชการกทมก็ไม่ใช่ถูกไหม หรือเล่นให้ยากกว่านี้ นะครับ พนักงานเมืองพัทยา เฮ้ยเอาพนักงานอบต.ดีกว่าเป็น ลูกจ้างแล้วก็บวกด้วยตำแหน่งอย่างเงี้ย บวกด้วยตำแหน่งที่อยู่ในอบต.เนี่ยมันก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วใช่ป่ะเพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่าตำแหน่งของอบต.มันมีอะไรบ้างหรือยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนายกอบจ.ก็ได้เล่นให้ยากขึ้น นายกอบจ.อย่างเงี้ยหรือปลัดอบจ.อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้าราชการของอบจ.ทั้งหมดใช่ป่ะ หรือให้ยากกว่านี้ก็จะอาจจะเป็นกองการช่าง กองการช่าง อย่างเงี้ยก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ในอบจ.ใช่ไหม พนักงานเทศบาลล่ะถ้าเกิดเล่นให้ยากขึ้นทำไง อาจจะเป็น ไม่ได้บอกตรงๆอาจจะเป็นสมาชิกสภา เทศบาลอย่างนี้ก็ได้นะครับ เทศบาลอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นเนาะ โอเคเคลียร์เนาะอันนี้พี่เอาโจทย์ง่ายมาให้ดูแต่ว่าอยากให้เราเรียนรู้ไว้ว่าเผื่อเขาออกแบบพลิกแพลงนิดนึงนะครับเราจะได้ทำได้เนาะ โอเคข้อที่4พนักงานส่วนท้องถิ่นก็ต้องยึดถือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจริยธรรมหลัก7ข้อเนาะ แล้วก็บวก9ข้อของทั่วไปแล้วก็จรรยาบรรณวิชาชีพด้วย นะครับ ตอบถูกทุกข้อครับผมพี่ว่าน่าจะถูกกันทุกคนเนาะ ข้อที่5อ่ะ ข้อนี้พี่อยากให้เราจำดีๆว่าเป็นคณะกรรมการอะไรบางทีเราเรียนไปเยอะๆมันงงไงคณะกรรมการมันเยอะมาก นะครับข้อที่5ตอบอะไรกัน ผู้ใดมีอำนาจวินิจฉัย ก็คือตีความนั่นแหละ ตีความ หรือว่าคนที่เป็น ร่าง ตัวประมวลนี้นะครับ เราหา keyword คำว่าบริหารงานบุคคลใช่ป่ะ คณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลเนาะ ส่วนท้องถิ่น ตอบข้อที่1ป่ะครับ ไหนข้อ5ไหนดูมือสิ โอเค ถูกเนาะข้อที่1นะ ข้อที่6เป็นไง ข้อใดคือจริยธรรมหลัก ทีนี้เราก็มาวง keyword นะครับ เราลองดูซิคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่า ประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์นะครับ ข้อที่2ให้ข้อมูลข่าวสารอันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารเนาะอันนี้น่าจะเป็นจริยธรรมทั่วไปนะครับ อันนี้จิตสาธารณะด้วย แล้วก็ธรรมาภิบาลนี้ก็น่าจะทั่วไปเนาะ โอเคทรัพย์สินของราชการอันนี้3ข้อนี้ทั่วไปหมดเลยแสดงว่า ข้อที่6เนี่ยน่าจะตอบข้อที่1เนาะ ถัดไปจริยธรรมหลักเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันแล้ว นะฮะข้อนี้ก็เป็นตัว7เนาะเราเวลาเราทำเราพิมพ์เราเขียนไว้เลข7นะจริยธรรมหลักอันนี้ข้อมูลข่าวสารเป็นเลข9อันนี้อยู่ในเลข9นี้อยู่ในเลข9นะครับเป็นจริยธรรม ทั่วไปโอเคถัดไป นะครับ ลองดูซิเขาให้ตามหาเลข9เนาะวงเล็บเลข9มี9ข้อ แสดงว่าข้ออื่นที่เหลือน่าจะเป็นเลข7นะ ซื่อสัตย์ เลข7แน่นอน ขัดประโยชน์ อ่ะ อันนี้น่าจะเลข9แต่พี่เก็บไว้ก่อนเผื่อไม่แม่นนะครับ แล้วก็เป็นธรรมปราศจาก อันนี้น่าจะเลข7เนาะ แล้วก็ดำรงตนภาพลักษณ์ใช่ปะภาพลักษณ์ของราชการอันนี้ก็เลข7ข้อที่2น่าจะเป็นเลข9ทีนี้ พี่อยากให้น้องๆจำนะครับให้ได้ในนี้เลย ของพี่ก็จะเป็นธรรมาภิบาลรักษาทรัพย์ สุภาพบริการประชาชน บริการสาธารณะ ข้อมูลข่าวสารพัฒนาตนเอง ไม่ขัดประโยชน์ แล้วก็ตรงไปตรงมา